จะอยู่ที่ 60 วัตต์ครับ
โอ้
ดีมากชาร์จเร็วคือแบบว่าเรา fast charge ได้สบายๆ
ยอด
ตัวจบมากเลย
ตัวจบเลยนะ
ใช่พกง่าย ขนาดประมาณเนี้ย2 นิ้วอะ
คุณชอบวัดขนาดนั้นเนี่ย
<laughs> เอาต้องให้เห็นเราต้องให้เห็นว่า เออ ถ้าเขาจะพกเนี่ยเข้ากระเป๋าเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มากับช่างใช้ช่างชอบ Ep.2 นะครับ ก็หลังจากที่ EP แรกเนี่ยเราพูดถึงพวกอุปกรณ์ต่อภาพกันไปแล้วครับ ก็ EP นี้เราก็ยังอยู่กับอุปกรณ์ IT แต่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ solution ที่ใช้กับผู้ใช้ทั่วไปก็ใช้ได้ครับ ไม่ต้องเป็นช่าง ก็เป็นพวก USB hub ต่างๆเพราะว่าพวกโน้ตบุ๊กเดี๋ยวนี้นะครับมัน
ครับ
hub มันเริ่มน้อยแล้วช่อง USB น้อย เราก็จะมีพวกอุปกรณ์พวกนี้ครับเข้ามาช่วย
ใช่ก็จะเป็น
ทำให้ชีวิตสะดวกยิ่งขึ้น
ครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์บนโต๊ะคอมใช่ไหมครับพี่ก้าวครับผม
ใช่ครับใช่
ครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาลองดูกัน
อ่านไปที่ตัวแรกขอแนะนำตัวนี้ก่อนเลย
ครับผม ครับตัวนี้มันเป็นไงครับพี่ก้าว
ตัวนี้ครับ GL044 ครับ ตัวนี้ก็เป็น USB hub ที่ตัวนี้ครับจะเน้นไปทาง SD card micro SD card ก็
อืม
เหมาะกับอย่างเช่นแบบอาจจะเป็นช่างภาพหรือว่าผู้ใช้ทั่วไปก็ได้จริงๆ
อืม
ก็ตัวนี้ครับสามารถต่อกับโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตก็ได้ ยิ่งถ้าเป็นพวกอุปกรณ์ Apple ตัวใหม่ๆครับ เขาก็ปรับมาใช้ USB-C กันแล้ว ตรงนี้เป็น USB 3.0 นะครับ 3.0 ก็เร็วมาก จริงๆก็เร็วกว่า
อืม
2.0 ได้10 เท่ากันเลย
อืมโอเค
ตัวนี้ครับก็เอาไปใช้กับโทรศัพท์แท็บเล็ตสะดวกเลย
แบบว่าบางทีอย่างของผมเนี้ยผมออกหน้างานต่างจังหวัดบางทีมีพกไปแต่แท็บเล็ตครับผมก็ใช้เสียบ Type C แล้วก็เปิดไฟล์เปิดงานได้นะครับ present งานอะไรอย่างนี้ครับผมก็จะ
ใช่ แล้วก็ ด้วยไซส์ของมันด้วยครับ ไซส์ของมันเนี่ยก็เอาจริงๆไซส์มันเล็กมากนะ
ใช่
ถ้าเราถอดตัวนี้ออกเนาะ
ครับ
มันก็จะเหลือแค่แบบเนี่ยแค่นี้นิดเดียว
ใช่มันเจ๋งนะครับพี่
ขนาดเล็กมาก เล็กกว่าสั้นกว่านิ้วผมอีก
อืม
ก็สามารถใส่กระเป๋ากางเกงพกไปได้สะดวกเลย
โอ้ดีนะครับ
นี่ดีมาก
ไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงด้วยนะตัวนี้
ใช่ไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงก็ใช้ง่ายๆ
ครับ
สะดวกสะดวก
ครับใช้งานง่ายเลยครับโอเคสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นตัว GL 044นะครับเป็น OTG Type C 3 in 1เลยนะครับผมครับ
ใช่ครับ
ก็จะไปต่อกันกับ
ก็ ต่อไปครับ
ตัวไหนกันดีครับพี่
เรามาที่ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะครับ GL 042ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้แต่ว่าจะขยายขึ้นมาอีก ตัวนี้จะเน้นในการแบบว่าคนที่ใช้โน้ตบุ๊กเป็นหลัก เป็น 3 in 1 เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ได้เน้นที่ SD card ตัวนี้จะเป็น Hub USB ครับ
อืม
จะมี USB 3.0 1 ช่อง มี HDMI 4K 30 Hz ครับตัวนี้
อืม
แล้วก็ทีเด็ดเลยตัวนี้ Power Delivery ก็คือชาร์จไฟได้ จะอยู่ที่ 60 วัตต์ครับ
โอ
ดี้มากชาร์จเร็วคือแบบว่าเรา fast charge ได้สบายๆ
ยอด ครับผม
ใช่หลังๆมันก็เป็น USB-C กันหมดแล้วตัวนี้ครับ
ครับ
พกตัวนี้คือแบบจบเลย ต่อสบายๆใช่ตัวเล็กพกง่ายเหมือนเดิม
ใช่ตัวเล็กด้วยนะพกง่ายนะ ครับ
เราไปตัวต่อไปตัวต่อไปเป็น GL 043ครับ
ครับมันเป็นยังไงครับพี่
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เอาจริงๆอาจจะคล้ายกับตัว 042
อืม
แต่ตัวเนี้ยครับสำหรับคนที่แบบมีอุปกรณ์เยอะหน่อย อย่างเช่นพกแบบอาจจะมีพกโน้ตบุ๊กไปต่อเข้าจอเสริม แล้วมีแบบมีเมาส์คีย์บอร์ดแต่ว่าตัวโน้ตบุ๊กเราเนี่ยช่อง USB ไม่พอเนาะ
อืม
ตัวเนี้ยก็จะมา ให้หนึ่งเลย 5 in 1
อืม
ก็คือ
ไฟอินวันเลยเหรอ
มี ใช่ 5 in 1 เลย
โอ้สุดยอด
ก็คือตัวเนี้ยครับจะมี USB 2เนี่ย2ช่อง
อืม
USB 3 ช่องหนึ่ง แล้วก็มี HDMI 4K 30 Hz เหมือนกัน
อืม
แล้วก็มี PD Power Delivery 60 วัตต์เหมือนกันเลยก็คือทั้งมีแบบครบเวลาเราจะต่อเนี่ยก็เมาส์ช่องหนึ่งคีย์บอร์ดช่องหนึ่งแล้วอันนี้ก็อาจจะไว้
โอ้โห
3.0 เนี่ยอาจจะไว้ต่อแบบว่า
อืม
Data อื่นที่เราจะเอามาเสริม
อืม
แล้วเราก็สามารถขึ้นจอได้อีก
โอ้สุดยอดเลยครับ
30 เฮิร์ตซ์เนี่ยก็สบายแล้ว
อืม
แล้วก็ชาร์จได้อีก
โอ้ยอย่างนี้นี่เป็นแบบเป็นนักเรียนนักศึกษานี่เอาไว้นี่จบแล้วใช้แท็บเล็ตตัวเดียวนะ
ใช่ว่าจบจบ
ทำงานนำเสนองานอาจารย์นี่แบบสบายเลยนะครับ
ใช่ ใช่ แล้วก็ยังชาร์จได้อีกนะก็คือแบบโอ้โหแค่ตัวนี้ตัวเดียว
ครับ อืม ใช้มือถือได้ด้วย
ใช่คือสบายอ่ะ
อืม
ใช้สบายมากตัวนี้โอ้โห มีติดไว้อะสบายตัวจบมาก
ตัวจบเลยนะ
ใช่พกง่ายขนาดประมาณเนี้ย2 นิ้วอะ นิ้วกว่าๆ2 นิ้ว
อืมคุณชอบวัดขนาดนั้นเนี่ย
เอาต้องให้เห็นเราต้องให้เห็นว่าเออถ้าเขาจะพกเนี่ยเข้ากระเป๋าเนี่ยมันง่ายมันง่าย
ใช่ครับแต่ผมชอบฟังก์ชันมันนะผมชอบตัวนี้นะผมคิดว่าถ้าอย่างผมเนี่ยคือ
อืม
พกแท็บเล็ตตัวหนึ่งแล้วก็ บางทีออกไปนั่งทำงานข้างนอกเงี้ยนะครับก็คือเสียบ Type C นี่ผมต่อเมาส์คีย์บอร์ดผมทำงานสะดวกเลย
อ่า ใช่สบาย
ใช่ครับแล้วก็ถึงเวลาต้องการไป present งานก็ตัวเดียวนะมันก็ต่อแปลงเป็น HDMI นะออกจออะไรก็ง่ายนะครับผม
ใช่
ซึ่ง HDMI ก็ต้อง GLink นะ GLink แล้วของดีอยู่แล้ว <laughs> ครับ
ตัวต่อไปตัวนี้น่าจะแก้ปัญหาให้กับใครหลายๆคนได้ที่แบบ
รวมถึงผมด้วย
มีปัญหาเรื่องเน็ตเนี่ยตัวเนี้ยผมว่าโอเคเลยตัวนี้กับ
ครับ
GL 041A ครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ต่อสายแลนก็คือโน้ตบุ๊กหลังๆเนี่ย
ครับ
ด้วยความที่แบบมันจะเริ่มทำให้บางขึ้นเนาะพกง่ายขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ตัดไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่อะสายช่องพอร์ตแลนเนี่ยจะหายไปตัวนี้เราก็จะมาเสริม
อืม อืม โอ้
เข้าไป
ถามนี่ตอบโจทย์มากครับใช่
ต่อสายแลนเข้าไปใช่ตอบโจทย์สำหรับแบบ
ประสบการณ์ตรง
อ่ะประสบการณ์ตรงเลยต้องมี อ่ะอย่างโน้ตบุ๊กของปีเตอร์เนี่ยเป็นไง
ครับก็คือมันไม่มีพอร์ตแลนนะครับแล้วเวลาที่เราต้องการเสียบแลนเอาอินเทอร์เน็ตเร็วๆเนี่ยถ้ามันไม่มีเนี่ยก็คือมันจะหัวเสียมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้ต้องมีติดไว้เลยครับผมก็คือสำคัญมากครับก็คือเสียบ
อืม
USB แล้วก็มีพอร์ตนะรับสายแลนนะครับผมครับก็สามารถเอาอินเทอร์เน็ตเข้านะครับหรือว่าไปใช้งานอย่างอื่นที่ ต้องการใช้ข้อมูลผ่านสายแลนนะครับผมครับก็สะดวกมาก
นี่เนี่ย
ครับตัวนี้รหัสอะไรนะครับพี่
ถ้า ตัวนี้รหัสGL041A ครับ
ครับ 041
แต่ผมว่านะถ้าเกิดคนที่เป็นสายเกมเมอร์ใช่ไหม
อืม
ผมเห็นหลังๆเนี่ยโน้ตบุ๊กเกมก็ออกมาเยอะ
ครับ
แต่บางแล้วก็โน้ตบุ๊กจริงๆโน้ตบุ๊กบางหลายๆตัวเนี่ยที่บางๆเนี่ยก็เล่นเกมได้โอเค
โอ้ใช่
แต่ว่าเนี่ยถ้ามันขาดอันเนี้ยตัวหลักเลยเนี่ยสำหรับการเล่นเกมเนี่ย
ไม่ได้นะ เราจะยอมไม่ได้นะครับ
ขาดช่องแลนเนี่ยไม่ได้เลยก็ต้องมีตัวนี้แหละ
ใช่แล้วไปต่อ Wi-Fi ถ้า
โอ้โห
โอ้โหไม่ไหวนะ
ถ้ามันแหลกขึ้นมาเนี่ยเจ๊งเลย
นะเพื่อนหัวร้อนเลยนะครับ
ใช่หัวร้อนยังไงก็เนี่ยครับ
ไม่ได้นะ
ต้องมีติดไว้
ใช่ครับ
ไว้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี
ใช่ครับก็จริงๆอ่ะในออฟฟิศผมคิดว่าก็ได้ใช้นะครับแล้วก็จะเล่นเกมแบบที่พี่ก้าวบอกก็ได้นะครับก็คือมันตอบโจทย์อ่ะแล้วก็
โอเค ใช่
ช่วยให้เราสะดวกขึ้นนะครับชีวิตสะดวกขึ้นชีวิตง่ายขึ้นเยอะ
ใช่ ก็ แล้วก็พวกนี้เนี่ยจริงๆถ้าใครสนใจนะครับอยากจะหาซื้อเนาะจริงๆก็หาซื้อได้เลยตามออนไลน์ Shopee Lazada ต่างๆเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับก็สามารถไปสั่งได้เลยถ้าใครอยากได้ตัวไหนก็จิ้มเอาได้เลยครับครับผมก็ตอนนี้นะครับมากับ GL066 ครับตัวนี้ก็จะเป็น 3 in 1 Mobile HD Screen Player หรือก็คือง่ายๆเนี่ยมันคือตัวต่อ จากโทรศัพท์เข้าสู่จอต่างๆครับจอภาพต่างๆอย่างที่เห็นที่เราต่ออยู่นี้นะครับ
แบบนี้เลยครับผม
อันนี้เราต่อจาก iPhone ของผมเอง iPhone 13 mini
ครับ
ต่อเข้ากับจอของ GLink นะครับที่เราเคยแนะนำไปเมื่อ EP 1 เนาะ จอตัวนี้นี่ก็คือใช้ได้ปกติเลย
อืม ครับนี้เราใช้สัญญาณผ่านตัว
ครับ
HDMI นะครับผมก็คือออกทั้งภาพแล้วก็เสียงนะครับ ครับแล้วก็การเล่นเล่นอันนี้เราทดสอบกับการเล่นเกมนี่ก็ลื่นไหลนะ
ใช่เสียงออกด้วย ใช่ใช้ได้ปกติ
มัน delay ไหมครับพี่ก้าว
ไม่ดีเลย์เลยครับ
อืม
อันนี้ก็คือลื่นไหลมาก
ครับเราโชว์ให้คุณผู้ชมเห็นนะครับ
ใช่ ชัด
ครับ
ตัวนี้นะครับก็จริงๆเนี่ยสามารถต่อได้ทั้ง HDMI แล้วก็ VGA เลยอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ครับผม
ทั้ง HDMI ทั้ง VGA ตัว VGA เนี่ยเราก็ลองแล้วก็คือใช้ได้ปกติเหมือนกันแต่ว่าตัว VGA เนี่ยตามปกติของมันแล้วก็คือเสียงจะไม่ได้ออกแต่ว่า
อืม
มันก็จะมีช่อง AV สำหรับไปออก Audio ต่างๆพวกลำโพงหรือว่าไปต่อกับทีวีก็ได้ครับตัวนี้เนี่ยก็คือเราต้องเสียบไฟด้วยนะครับเป็น DC 5 โวลต์นะครับ ก็จริงๆเนี่ยอันนี้จะใช้ได้ทีละช่องนะครับแล้วก็เลือกดูว่าเรามีสายแบบไหนเหมาะกับอะไรในบ้านที่เรามีก็เลือกใช้ตัวนั้นใครที่อยากจะเอาแบบภาพในมือถือหรืออยากเล่นเกมเนี่ยแบบผมเนี่ยขึ้นจอแล้วก็ไม่กระตุกด้วย
อืม ครับ ใช่ ใช่บางทีเรา
ก็ทำได้เลย
เล่นในมือถืออาจจะดูแล้วไม่สะใจ
ก็เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นโมบายเนาะเดี๋ยวจะลองกับโน้ตบุ๊กให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะติดหรือเปล่า
อืมได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันโอ้
โอเค อันนี้เราก็จะเปลี่ยนพอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็มี มาให้เลยไว้เปลี่ยนพอร์ตนะครับเป็น
โอ้
USB Type C
ครับ
กับตัว Lightning ตะกี้ 13 มินิเนี่ยมันจะเป็น Lightning ผมก็ใช้ Lightning ก็ติดปกติ
ครับผมชอบตรงนี้นะคือ มันตัวเดียวอ่ะมันมีทั้งพอร์ตไมโครมีทั้ง Type C แล้วก็มีทั้ง Lightning นะครับแบบบางทีอุปกรณ์เราอาจจะแบบมีหลายชิ้นอ่ะแล้วก็ใช้ตัวเดียวแล้วก็ใช้งานได้นะครับ
ใช่ เดี๋ยวผมลองต่อกับโน้ตบุ๊กให้ดูนะครับ
ครับอันนี้โน้ตบุ๊กผมเป็น Type C ครับ
โอเคเราลองดูกัน ปึ๊บ ครับ
โอเค
โอเค
ครับอันนี้ตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยงครับเป็น DC 5 โวลต์พอร์ตเป็นไมโครเขามีแถมสายมาให้ด้วยครับ
จากที่เห็นก็คือนี่ครับถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็จะไม่ขึ้นนะครับตามที่เขาบอกเลยว่าตัวนี้ใช้กับ mobile
อืม
HD ก็คือเนี่ย
โอเค
หลักๆก็คือสำหรับมือถือหรือแท็บเล็ต
ครับแท็บเล็ตเนาะ
ตะกี้ลองกับของผมไปแล้วนะครับคนละรุ่นกัน ต่อไปก็จะเป็น11 Pro 11 Pro Max นะครับว่ารุ่นที่เก่ากว่าเนี่ยจะติดหรือเปล่า
โอเค
นี่ ดูกัน นี่ครับก็ใช้ได้ปกติเนาะ
อ่า
รุ่นไหนก็ใช้ได้สบายๆในตระกูล iOS ก็คือจริงๆอ่ะต่อปุ๊บเราแค่กด trust ที่หน้าจอนะครับเขาจะขึ้นมาให้กดก็จะติดเลยง่ายๆสะดวก ตระกูล iOS ก็จะใช้ง่ายกว่า
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดของAndroid เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องโหลด แอปขึ้นมาครับมันจะมี APK ให้โหลดขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
สำหรับรองรับกับตัวนี้ แล้วก็นี่ครับอันนี้ฟังก์ชันจะคล้ายกันก็คือเป็นตัวเสริมเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ครับรุ่น GL058 เนี่ยจะสามารถใช้กับ MacBook หรือ โน้ตบุ๊ก ต่างๆได้ก็คือสำหรับคนที่มีโน้ตบุ๊กเนี่ยแล้วเอามาต่อก็ต่อเสริมได้อีกเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะได้แค่ mobile เนาะอย่างที่แนะนำไปตัวนี้ก็ถ้ามีโน้ตบุ๊กสามารถต่อได้ครับใช้ได้สะดวกเลยก็2ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนเนาะว่า จะสะดวกแบบไหนหรือว่าเหมาะกับเราจะใช้แบบไหนนะครับก็ลองดู ก็วันนี้ รายการช่างใช้ช่างชอบ EP 2 ก็ เราก็แนะนำของไปแบบเยอะมากนะครับเป็นของ IT ที่ user ทั่วไปแต่ใช้งานได้ไม่ต้องแค่ช่างก็ชอบนะครับ
ครับเราก็ชอบเหมือนกัน
แล้ว EP หน้าเราจะมาแนะนำอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับ
กับ
กับรายการช่างใช้ช่างชอบแล้วมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
รายการ ช่างใช้ช่างชอบ สวัสดีครับ